มือปราบสิบทิศภาคสอง จอมบงการ ตอนที่ 55 จากบทประพันธ์ของสิงห์ขอน ประจักษ์หัวเราะแห่ๆผมพูดเล่นครับเสียตกลงขากลับจะมีทหารพรานของท่านรองวิเชียรคุ้มกันเรากลับอีกทีนะเสีย ถูกต้องเราจะต้องทำเวลาเพราะมีรายการขนวัสดุเข้าพม่าเป็นเวลาถึง3 เดือนพวกลึกกว่ารับเบี้ยเลี้ยงอื้ออยากให้มีสักปีครึ่งครับเสียคนขับอีกคนหนึ่งสอดขึ้นเอาหน้าเมื่อเราบริการลูกค้าดีอ้วเชื่อแน่ว่าพม่าด้านนี้จะต้องสั่งของจากร้านเราทั้งหมดนั่นหมายถึงพวกเราทุกคนอู้ฟู่รองครับได้เวลาออกรถแล้วละ ประโยคท้ายเสียโยธีหันไปทางพันโทวิเชียรซึ่งพยักหน้าบอกเสียงกระหึ่มโอเคเสียตามผมมาเลย จากนั้นเสียงเครื่องยนต์รถหลายคันก็ติดกระหึ่มและเคลื่อนขบวนคอนวอยตามรถของทหารพรานซึ่งนำโดยรองผู้บังคับการกรมทหารพรานค่ายงุ้มฟ้ามุ่งหน้าสู่ด่านช่องนางแลในวินาทีนั้น เกือบจะบ่าย 3 โมง จ่าสิบเอกกมลและสิบเอกเหมหัวหน้าจุดเฝ้าตรวจและรองแห่งด่านชั่วคราวช่องนางแลของทหารพรานกองร้อยที่ 1001 ต้องแปลกใจที่มีรถบรรทุก10 ล้อ 6 คันแล่นตามกันมาช้าๆจากตลาดนางแลผ่านถนนคดเคี้ยวตรงมาที่จุดเฝ้าตรวจ ทว่ามีรถของทางการทหารพรานวิ่งนำหน้ามาด้วย หัวหน้ามีรถบรรทุก10 ล้อมาครับนำหน้าด้วยรถทหารพรานค่ายงุ้มฟ้าผมจำได้ ทหารพรานที่ยืนถือปืนเตรียมพร้อมหน้าที่พักจุดเฝ้าตรวจรีบบอก ข้าเห็นแล้วสั่งทุกคนเตรียมพร้อม จ่าสิบเอกกมลสวนขึ้นทุกคนเตรียมพร้อม ทหารพรานในนั้นถ่ายทอดคำสั่งเสียงดังก้องช่องแคบนางแล เท่านั้นเองทหารพรานทั้งหมดต่างก็ลุกพรวดพราดจากที่นั่งและที่นั่งยาวตามจุดต่างๆบริเวณนั้นพร้อมกับคว้าปืนยาวประจำกายอย่างรวดเร็วนั่นคือความพร้อมรั้วของชาติภายใต้สโลแกนที่ว่าแจ้งเตือนยับยั้งรั้งหน่วยลวงทำลายแล้วเพน ด่านช่องแคบนางแลตั้งอยู่ที่สูงเล็กน้อยจึงมองเห็นยวดยานและผู้คนที่จะผ่านช่องนางแลไปสู่พม่าได้อย่างถนัด และแล้วยวดยานคันแรกที่นำคอนวอย10 ล้อก็ขึ้นเนินเตี้ยๆมาจอดกึกอยู่ที่หน้าแล้วของจุดเฝ้าตรวจของทหารพราน10 ล้อที่ตามมาห่างๆต่างก็แอบชิดซ้ายเรียงซ้อนกันเพราะก่อนจะผ่านแล้วเข้าไปช่องนางแลนั้นหน้าจุดตรวจมีลานกว้างคล้ายๆกับหน้าไซ จ่าสิบเอกกมลและสิบเอกเหมขยับลุกจากที่เช่นกันเพราะรู้สึกแปลกใจที่มีรถของทหารพรานค่ายต้นสังกัดใหญ่นำมาด้วยแล้วเดินไปที่รถโดยหัวหน้าและรองตรงไปที่หน้ารถอย่างมิชักช้าเพราะสงสัยกันเหลือเกิน จากกมลประชิดด้านตรงกันข้ามคนขับหมู่เหมประกบคนขับ ในวินาทีนั้นประตูตรงกันข้ามกับคนขับก็เปิดผางออกจากกมลถึงกับผงะถอยหลังและรีบตะเบะเพื่อรายงานตัวตามระเบียบ กระผมจ่าสิบเอกกมลหัวหน้าชุดเฝ้าตรวจที่1และ2ช่องนางแลกองร้อยทหารพรานที่ 1001 มีกำลังทหารพรานทั้งหมด30นายลา3นายครับผม พันโทวิเชียรรองผบ.กรมทหารรับการรายงานโดยวันทยาหัตถ์เมื่อหัวหน้าชุดจุดเฝ้าตรวจรายงานเสร็จรองผู้การกรมก็รีบทักท้วงเสียงกล้าวแบบข่มขวัญไว้ก่อนว่า ไม่เห็นรายงานเหตุการณ์เดี๋ยวก็สั่งพิจารณาทันซะหรอก เหตุการณ์ปกติครับผม จ่าสิบเอกกมลลืมรายงานตอนท้ายไปจริงๆจึงรีบรายงานเสียงดังพร้อมวันทยาหัตถ์อีกครั้งแล้วจึงเอามือลงนี่จากกมลครับผมสั่งเปิดด่านให้รถบรรทุก10 ล้อทั้ง6คันผ่านไปเดี๋ยวนี้ ขอโทษครับเป็นรถของทางราชการทหารพรานเราจ้างมาหรือไงครับ จ่าสิบเอกกมลรีบถามไม่ใช่เป็นของเอกชนอะไรที่บรรทุกมาครับผมวัสดุก่อสร้าง พันโทวิเชียรบอกเสียงกระชาก จะเอาข้ามเขตไปใช่ไหมครับผมใช่กระผมจะเข้าไปสอบถามคนขับเพื่อจะได้เอาลงสมุดบันทึกรายวันได้ถูกต้องครับผม ไม่ต้องไปถามจะอยากถามอะไรให้ถามผมนี่ ซุ้มเสียงและสีหน้าของรองผู้บังคับการกรมทหารพรานค่ายงุ้มฟ้าชักจะกล้าวขึ้นตามลำดับ จ่าสิบเอกกมลยังคงตั้งหน้าถามคล้ายจะแกล้งไม่รู้สึกรู้สาหรือไม่รู้จริงๆก็ยากที่จะเดาได้ วัสดุก่อสร้างทั้ง6คันเลยหรือครับท่านใช่หวังว่าคงจะไม่ถามอีกว่าคันไหนปูนคันไหนเหล็กเส้นคันไหนกระเบื้องนะ ครับผมไม่ถามรายละเอียดขนาดนั้นหรอกครับแต่ผมอยากได้ใบเสียค่าธรรมเนียมขาออกหรือเอกสารผ่านพิธีการทางศุลกากรครับผมไม่มีครับผมงั้นผมจะบันทึกไว้ในสมุดว่าไม่มีเอกสารเสียค่าธรรมเนียมขาออก จ่าเข้ามาใกล้ๆสิ จ่ากมลขยับเข้าไปชิดพร้อมเอียงหูให้ด้วยท่าทางที่ดูไม่ออกว่าแกล้งทำหรือทำจริงๆอย่างโง่อยู่อีกเลยสั่งทหารเปิดด่านให้รถบรรทุกทั้ง6คันผ่านไปเดี๋ยวนี้อยากถูกขังหรือไง ครับครับทหารเปิดด่าน เท่านั้นเองราวเหล็กก็ถูกยกขึ้นรถแลนด์โรเวอร์ของเสี่ยโยธีก็เคลื่อนผ่านไปเป็นคันแรกตามด้วยรถ10 ล้อทั้ง6คันซึ่งคลุมผ้าใบหนาทึบ พันโทวิเชียรยังคงยืนอยู่ที่เดิมคือข้างๆรถบรรทุกทหารพรานซึ่งทหารทั้งหมดที่นั่งมาในรถยังไม่ได้รับอนุญาตให้ลงจากรถจึงนั่งกันอย่างเงียบงันอยู่ที่กระบะท้าย สิบเอกเหมเดินเข้ามากระซิบจ่าสิบเอกกมลจ่าน้ำกำลังเชี่ยวอย่าลี่ขวางเดี๋ยวเรือจะคว่ำ จ่ากมลรับเสียงอยู่ในลำคอ ซุบซิบอะไรเราชื่ออะไรรายงานตัวสิ เหมรีบตะเบะ กระผมสิบเอกเหมรองหัวหน้าจุดเฝ้าตรวจครับผมกระซิบอะไรกันกระผมบอกกับจ่ากมลว่าควรจะปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไปได้โดยง่ายอย่าถามอะไรเซ้าซี้กับท่านอีกต่อไปครับดีมากจ้าได้ยินที่หมู่เหมพูดไหมได้ยินครับผมเรียกแถวสิ พันโทวิเชียรเปลี่ยนแนวทางโดยออกคำสั่งใหม่ครับผมทั้งหมดหน้ากระดานสองแถวหาข้าพเจ้า สิ้นเสียงจ่าสิบเอกเรียกแถวทหารพรานทั้งหมดซึ่งนำโดยสิบเอกเหมก็รีบเข้าแถวหน้ากระดานเรียงสองในทันทีอย่างคล่องแคล่วพร้อมพรึบ เดี๋ยวเดียวเท่านั้นทหารพรานทั้งหมด26นายก็เข้าแถวเรียบร้อยตรงหน้าจ่ากมลซึ่งออกคำสั่งต่อเสียงทุ้มห้าวนิ่ง พันโทวิเชียรหันไปสั่งสิบโทขจรพลขับซึ่งเป็นทหารคนสนิท เรียกแถวทหารบนรถทั้งหมดแล้วนำเข้าประจำการแทนทหารที่นี่ครับผม สิบโทขจรรับคำสั่งแล้วเดินเป็นวิ่งไปที่ท้ายรถออกคำสั่งเสียงดังฟังชัดจนทหารพรานบนรถกรูลงจากรถแล้วเข้าแถวพรึบพรับ ส่วนพันโทวิเชียรกลับเดินตรวจแถวของจ่ากมลดื้อๆแล้วหยุดตรงกลางถามเสียงดังเอากับทหารพรานตรงหน้า บอกมาสิผมเป็นใครชื่ออะไร พลโท ยึดพื้น10 ทีทหารพรานในนั้นรีบปฏิบัติตามคำสั่งทันทีบอกสิผมเป็นใคร พันโทวิเชียรครับผมทหารพรานนายนี้ฉลาดกว่าซึ่งไม่รู้จักเลยว่ายศอะไรชื่ออะไรแต่อาศัยไหวพริบปฏิภาณดูจากเครื่องชั้นยศและชื่อที่ปักติดหน้าอกขวาจึงรอดตัว นั่นบอกสิ ผมตำแหน่งอะไร พันโทวิเชียรชี้ไปที่ทหารพรานที่ยืนชิดกับหัวแถวผู้กรมการทหารพรานครับผม ไอ้บ้ามีแล้วผู้กรมการเขามีแต่ผู้บังคับการกรมทหารพรานอะไรวะเป็นทหารพรานมาจนหัวจะงอกแล้วยังไม่รู้จักผู้บังคับบัญชาโดยตรงอยู่อีกขังคนละ15 วันดีไหมนี่ ทหารพรานทั้งหมดกลั้นกันไม่อยู่ปล่อยพรืดออกมาเพราะเพื่อนทหารเรียกตำแหน่งเจ้านายผิดนั่นเอง หัวเราะเหรอยึดพื้น วินาทีนั้นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล่นมาจอดกึกตรงหน้าพันโทวิเชียรผู้ขับขี่คืออาสาสมัครทหารพรานราวีคนซ้อนท้ายคือพันตรีผุดผ่องอีกคันคือทหารพรานเดชรีบจอดรถอยู่ห่างๆ พันตรีผุดผ่องรีบเข้ามาตะเบะรายงานตัวตามระเบียบกระผม ไม่ต้องแล้วผู้กองผู้กองมาดูลูกน้องแต่ละคนสิยศตำแหน่งผู้บังคับบัญชาไม่รู้จักเอาเสียเลยเรียกมั่วไปหมดอับอายขายหน้าหมดอบรมให้ความรู้ในเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่านี่ อบรมอาทิตย์ละครั้งครับผม พันตรีผุดผ่องรีบบอกอะไรนี่ขนาดอบรมมาแล้วยังไม่รู้จักอีกนายนั่นเรียกผมพลโทไปโน่นนายนี่ให้ตำแหน่งกับผมบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้คุณถามดูสิผู้กอง ครับแล้วผมจะอบรมเสียใหม่ในเรื่องการเรียกยศตำแหน่งผู้บังคับบัญชาถูกต้องไม่ปล่อยให้จ่ากองร้อยอบรมอีกต่อไปแล้วล่ะครับดีจากกมลกับหมู่เหมให้ลูกน้องของจ่าทั้งหมดคัดยศชื่อตำแหน่งตั้งแต่ผบ.ร้อยที่นี่ถึงผู้บังคับการกรมส่งผมคนละ10จบเดี๋ยวนี้ครับผม จ่าสิบเอกกมลหัวหน้าชุดจุดเฝ้าตรวจรีบรับคำสั่ง พันโทวิเชียรหันมาทางพันตรีผุดผ่องเอ่ยเสียงเบาลง เราไปนั่งคุยกันทางโน้นผมมีเรื่องจะคุยกับคุณครับผม นายทหารพรานทั้งสองเดินมาที่แคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นข่อยขนาดใหญ่ข้างๆที่พักจุดเฝ้าตรวจโดยที่ฝ่ายที่ยศและตำแหน่งสูงกว่านั่งลงที่แคร่ไม้ไผ่ก่อนฝ่ายที่ยศตำแหน่งต่ำกว่านั่งทีหลังที่แคร่ไม้ไผ่ตรงกันข้ามโดยมีโต๊ะที่ทำด้วยไม้ไผ่สานขัดแตะอยู่ตรงกลาง ทั้งคู่กลับเงียบงันกันไปครู่หนึ่งเพราะใช้ความคิดและคำพูดประโยคแรกนั้นฝ่ายอาวุโสกว่าจะต้องเป็นฝ่ายพูดอย่างแน่นอนและต้องเลือกสรรคำพูดให้ดีด้วย ผู้กองพองผมยอมรับว่าผมแพ้คุณย้ายคุณไม่ได้ก็เลยใช้วิธีนี้ตำหนิผมสิไม่ละครับรอง พันตรีผุดผ่องบอกเพราะกระถอนใจทำไมล่ะรองครับระบบบังคับบัญชาของทหารเราไม่มีวันย้อนขึ้นได้เด็ดขาดจะต้องบังคับบัญชาลดหลั่นกันลงไปตามยศและก็ตำแหน่งคุณกำลังพูดอะไรผมไม่เข้าใจความหมายในคำพูดของผมก็คือผมน่ะไม่รับเงินใต้โต๊ะทุกชนิดรวมทั้งเงินทุจริตอื่นๆขณะเดียวกันผมก็ไม่ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาผมรับเงินแบบนี้ด้วยแต่ผมจะไปบังคับท่านซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของผมไม่ให้รับเงินอย่างนั้น ผมทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจะทำงานชิ้นนี้ด้วยตัวของท่านเองกับลูกน้องที่พามาจากค่ายท่านก็ย่อมทำได้ผมไม่มีสิทธิ์ไปห้ามหรือขัดขวางท่านและจะไม่ทำอย่างแน่นอนแต่ถ้าท่านจะมาให้ผมลูกน้องของผมร่วมทำงานชิ้นนี้ด้วยนะผมขอไม่ทำอย่างเด็ดขาดครับโอ้เข้าใจละแปลว่าคุณไม่ทำแต่ถ้าผมทำคุณก็ไม่ขัดขวางใช่ไหมผู้กองใช่ครับและจะฟ้องนายไหม พันโทวิเชียรย้อนถามคนอย่างผมยึดถือตามคติของนายบางท่านที่ว่าไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายแล้วก็ไม่ขายเพื่อนดีมากผู้กองขอยึดถือตามคตินี้ก่อนแล้วกัน รองผู้บังคับการกรมทหารพรานค่ายงุ้มฟ้ายื่นมือไปผบ.ร้อยทหารพรานที่1001ยื่นมือมาสัมผัสเขย่าเบาๆแต่บีบแน่นท่ามกลางกลิ่นอายของคติพจน์ที่ว่า ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน ทั้งสองกลับนั่งในท่าปกติกันอีกครั้ง คุณลงจากกองร้อยเพื่อมาหาผมหรือมาตรวจจุดเฝ้าตรวจทั้งสองอย่างครับงั้นมาหาผมเพื่ออะไรทั้งที่คุณก็รู้ว่าผมกำลังทำงานชิ้นนี้อยู่ ผมมารายงานตัวต่อท่านในฐานะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาครับแค่นั้นเหรอแค่นี้จริงๆครับ พันตรีผุดผ่องบอกด้วยซุ้มเสียงเป็นปกติไม่มีอะไรแอบแฝงงั้นบอกมาสิเมื่อรายงานตัวแล้วคุณจะทำอะไรยังไงที่ไหนอีกหรือผู้กอง ผมก็รอรับคำสั่งจากท่านว่าจะสั่งการในเรื่องงานอะไรบ้างซึ่งผมพร้อมจะปฏิบัติครับ ดีงั้นผมขอบอกคุณเสียเลยว่าเรื่องงานนะตอนนี้ผมไม่มีอะไรจริงๆเพราะทุกอย่างเป็นไปตามกลไกของมันงานพิเศษในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรชายแดนด้านนี้ก็เงียบเป็นปกติ งั้นผมก็ขอตัวไปสั่งการลูกน้องผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปผมมีคำพูดจะพูดกับคุณอีกหน่อยเชิญครับ พันโทวิเชียรถอนใจนิดนึงเพื่อความสบายใจของคุณนะผู้กองพอง ทุกครั้งที่ผมคุมสินค้าผ่านแดนออกไปผมจะให้ลูกน้องของผมที่เตรียมมาจากค่ายงุ้มฟ้าเข้าทำหน้าที่แทนลูกน้องของคุณพอของผ่านไปแล้วลูกน้องคุณก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมแผนนี้คุณว่ายังไง ดีครับเป็นทางออกที่ผมพอใจเป็นที่สุดผบ.ร้อยทหารพรานที่1001เอ่ยออกมาอย่างสบายใจจริงๆ โอเคคุณเรียกจากกมลกับหมู่เหมมาซักซ้อมความเข้าใจกันเสียจะได้ไม่เป็นปัญหาภายหลังได้ครับประเดี๋ยวผมจะเรียกมาพูด ผู้กองพอง รองมีอะไรอีกหรือครับพันโทวิเชียรหรี่เสียงลงลูกน้องคุณท้องไม่ได้ตันเหมือนขานะต้องมีอยากมีหิวบ้างเอางี้สัปดาห์หนึ่งผมให้เป็นเงินกองกลางแก่เด็กๆมัน50,000ก่อนแล้วกัน ผมรับไม่ได้หรอกครับเพราะผมได้ตั้งใจไว้แล้วจะไม่ขอผิดคำพูดลูกน้องผมทุกคนก็ต้องไม่รับด้วยครับ คุณนี่ช่างมีจิตใจมั่นคงเสียเหลือเกินมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่เอาละเอาละเป็นอันว่าไม่รับแต่ถ้าเรื่องสิ่งของหรืออาหารการกินล่ะรับไหมรับครับแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องไม่มีราคาแพงและให้ด้วยความเสน่หาไม่ได้ให้เพื่อเป็นใบเบิกทางเพื่อนำสินค้าผ่านด่านนะครับ จ่าสิบเอกกมลและสิบเอกเหมช่วยกันติวเข้มทหารพรานลูกทีมทั้งหมด ในชุดจุดเฝ้าตรวจที่โดนรองผู้บังคับการกรม ฉะเรื่องเรียกยศตำแหน่งผู้บังคับบัญชาออกทะเลกันไปหมดหรือไม่ก็ขึ้นดอยกู่ไม่กลับ ขณะนั้นทหารพรานราวีกับทหารพรานเดชซึ่งเป็นทหารพรานที่มีความรู้เป็นเสมียนบนกองร้อยและเรียนมหาวิทยาลัยเปิดด้วยได้เดินผ่านมาเพื่อจะไปที่ผบ.ร้อยจากกมลจึงกวักมือเรียกทหารพรานทั้งสองราวีเดชเอ็งสองคนมานี่เร็ว ทั้งสองรีบเดินเข้าไปหาแล้วชิดเท้าตัวตรงทำความเคารพ จะมีอะไรให้ผมสองคนรับใช้บ้างหรือครับ อาสาทหารพรานราวีเป็นคนถามเอ็งสองคนช่วยติวเข้มให้ไอ้พวกนี้ทีก็เรื่องยศชื่อสกุลและตำแหน่งของผู้บังคับบัญชาของเราเอาตั้งแต่ระดับกองร้อยเราไปเลยถึงกองบังคับการกรมทหารพรานงุ้มฟ้าเอาเฉพาะสัญญาบัตรนะโว้ยราวีได้ครับจาราวีรับคำ จากนั้นก็คัดส่งท่านรองวิเชียรคนละ10 ชุดก็แล้วกัน10 ชุดเชียวเหลือจา เดชย้อนถาม ดีที่ไม่โดนขังแม่งไอ้ยศเนี้ยเรียกยศเรียกตำแหน่งท่านผิดผิดถูกถูกนะสิวะ จากกมลพลอยหัวเสียไปด้วยแต่ก็โกรธลูกทีมตนเองไม่ลงเพราะรู้ดีว่าส่วนใหญ่แล้วการศึกษาไม่สูงนักเรื่องที่จะไปจดจำชื่อยศตำแหน่งคนอื่นได้อย่างถูกต้องแม่นยำนั้นเป็นไปไม่ได้ จ้าวางใจเหอะประเดี๋ยวผมกระเดชจะจัดการให้ ราวีบอกขอบใจว่าเฮ้ยเหมไปพบผู้กองกันเถอะท่านเดินมาหาเราโน่นแล้ว ครับพี่จา จากกมลและหมู่เหมจากไปราวีกับเดชก็เข้าไปช่วยติวเข้มให้กับเพื่อนๆจนเป็นที่เข้าใจกันเด็บดีในการเรียกยศตำแหน่งผู้บังคับบัญชาจากนั้นทหารพรานมีความรู้ทั้งสองก็ให้เพื่อนๆทั้งหมดคัดรายชื่อจำนวน10จบส่งพันโทวิเชียร ขณะที่ทหารพรานต่างก็ขมีขมันคัดรายชื่อผู้บังคับบัญชาอยู่นั้นทหารพรานนายหนึ่งรีบเข้ามาทางด้านหลังราวีกระซิบถามเบาๆมึงรู้แล้วใช่ไหมราวีว่าหลวงวิเชียรคุมทหารพรานที่ค่ายงุ้มฟ้ามาที่นี่ทำไมและตอนนี้กำลังให้แทนหน้าที่พวกเราด้วย รู้แต่อย่าไปสนใจเรื่องของเจ้านายเลยประเดี๋ยวโดนตะเพิดตะเปล่าๆทหารพรานราวีกระซิบบอกเช่นเดียวกันแต่กูแค้นว่ะแค้นอะไรของมึงทวีราวีย้อนถามทันควันก็แม่งคุมสินค้าเลี่ยงภาษีออกนอกเอาเงินเข้ากระเป๋าแต่กลับมาวางท่าเอาเป็นเอาตายข่มพวกเราอยู่กูว่าผู้กองของเราไม่กินเงินทุจริตน่ะดีแล้วมึงคอยดูกันแล้วกันลาวีรองวิเชียรจะต้องเจอทีดีกูเห็นคนมาเยอะแล้วโง่เฮงของแกแย่ว่ะ เหรอแล้วกูล่ะโงเห้งไปยังไงวะทวี ทหารพรานทวีรีบเพ่งพิศลักษณะท่าทางของราวีอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็บอกเสียงค่อนข้างเครียด โงเห้งมึงก็ดีอยู่หรอกราวีแต่มึงจะเสียเพราะคนอื่นจำคำกูไว้ก็แล้วกัน ฮือไอเดชมาล่ะไอ้นั่นไม่ค่อยพูดโงเห้งมันดีเหมือนมึงนี่แหละแต่พวกมึงคล้ายบุญมีแต่กำบังวะราวี มึงเป็นหมอดูอย่างเงี้ยน่าจะลาออกจากทหารพรานไปหากินทางนี้นะเฮ้ยกูมันสมัครเล่นโว้ยเอาเข้าจริงก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันแหละ ทหารพรานทวีหัวเราะฮือๆในตอนท้าย ทว่าทหารพรานราวีไม่ยอมหัวเราะด้วย ทวีขยับไปคัดรายชื่อผู้บังคับบัญชา มั่นขยับมากระซิบกระซาบถามราวีอีก ราวีผู้กองของเรากับรองวิเชียรกำลังเจรจากันที่แคร่ไม้ไผ่ข้างที่พักพวกเราด้านโน้นมึงว่าผู้กองเราจะเอายังไงกันวะเนี่ย ก็ไม่รู้สิ ถามจริงๆเหรอว่าราวีรองวิเชียรคุมมาแบบนี้แกได้ส่วนแบ่งมากไหมวะ ก็คงไม่มากแต่ถ้าหลายๆเที่ยวเข้ามันก็เป็นเงินหมื่นเงินแสนได้เหมือนกันนะ มากถึงขนาดนั้นจะรู้ว่าเนี่ย ทหารพรานมั่นถามอย่างจริงจังฮึ ทหารพรานราวีพยักหน้ารับ ถามจริงๆเหอะเสียเจ้าของสินค้าทำไมไม่เสียภาษีอะไรอะไรให้มันถูกต้องเสียแล้ววะทำไมต้องมาเสียเงินให้รองวิเชียรคุมแบบนี้ด้วยแล้วก็เป็นหมื่นเป็นแสนอย่างที่มึงว่า มึงรู้ไว้ซะด้วยไอ้มัน การที่ต้องนำวัสดุก่อสร้างไปเสียภาษีศุลกากรน่ะมันจุกจิกเสียเวลาศุลกากรก็อยู่ไกลเสียเวลาเสียโยธีก็เลยเสียท่านรองวิเชียรซึ่งถูกกว่ารวดเร็วกว่ากูหมายถึงคุมสินค้าให้ เหนืออื่นใดนะการค้าขายชายแดนเนี่ยจะต้องมีคนใหญ่คนโตหนุนหลังไม่อย่างนั้นอยู่ไม่ได้หรอกเพราะเสือสิงกระทิงแรดมันเยอะข้อนี้มึงก็รู้ดีนะ จริงด้วยเรื่องนี้กูรู้ดีแล้ว งั้นรีบคัดรายชื่อเข้าเรื่องของนายอย่าไปสน ราวีขี้เกียจสาธยายเจมทีจึงไล่เพื่อนทหารพรานไป เดชขยับเข้ามากระซิบอีก ผู้กองแยกตัวออกมาแล้วสงสัยพูดกันรู้เรื่องแล้ววะฮือ จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในสายตาของราวีและเดชจนหมดสิ้น